สวัสดีครับDinobox นะครับ คลิปนี้อยู่กับ Ford นะครับ 2.2 อันนี้ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วครับไฟ engine ไม่มีเด้งไม่โชว์นะครับ โหมด A นะครับ อันนี้โหมด AI นะครับ หน้าหลักก็คือเป็นโหมด AI นะครับ จะดูความไวของโหมด AI นะครับ จะเบิ้ลติดเท้าเลยนะครับ ฟังก์ชัน F ตั้งไว้ให้ลูกค้าอยู่ที่ 45 นะครับ อันนี้ 40 นะครับ แล้วก็กดเมนู ค้างไว้นะครับ ตัวเลขกระพริบคือหลักหน่วยนะครับ 45 นะครับ สามารถตั้งความละเอียดได้นะครับ 47 48 49 แล้วก็ 0 นะครับ 41 42 43 4 45 นะครับ พอได้ระดับที่ต้องการครับเซตค่าหนึ่งครั้งโดยการกดปุ่มเมนูนะครับ จะเป็น 45 นะครับ จะดูความไวนะครับ เขย่าเท้าเบาๆครับ แตะเท้าเบาๆ มีทั้งหมด 99 ระดับนะครับ ฟังก์ชันต่อไปเป็นโหมดปิดควันนะครับ โหมด S เดี๋ยวมาดูโหมดปิดควัน เดี๋ยวผมเข้าโหมดนี้ไปก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยมาดูที่หลังนะครับ โหมด H โหมดเดินหอบ มีให้ทั้งหมด 14 เสียงนะครับ อันนี้เสียงที่ 1 นะครับ จะฟังเสียง 6 ครับ กับฟอร์ดนะครับ หอบกระแทกกระแทกนะครับ มีให้ทั้งหมด 14 เสียงนะครับ แล้วก็สามารถตั้งความดังได้ถึง เพิ่มความดังได้ถึง 9 ระดับนะครับ โอเคครับผม ฟังก์ชันต่อไปเป็นโหมด U นะครับ เป็นโหมดล็อกรอบ หรือว่าเป็นล็อกรอบออกตัว ชาร์จแบต cruise control ได้หมดนะครับ เข้าที่โหมด U นะครับ รอบที่เราต้องการเลยครับ หรือว่าความเร็วเราต้องการ กดปุ่ม up ทันทีครับ วิธีการยกเลิกก็คือกดปุ่ม up ทันทีนะครับ หรือว่า แตะสัมผัสขาคันเร่งก็ได้นะครับ ผมกดปุ่ม up นะครับเพื่อยกเลิก โอเคครับผม ฟังก์ชันต่อไปเป็นโหมดล็อกการขโมยครับ การใช้งานก็เลือกมาที่ L แล้วก็กด ปุ่ม up 2ทีนะครับ เป็นการตัดขาคันเร่งนะครับ ไม่ทำงานนะครับ วิธีปลดล็อกก็กด ปุ่มอัพ2ทีครับ นะ จะเด้งมาที่ฟังก์ชัน F นะครับ เขาใช้งานได้ปกติโอเคครับผม ฟังก์ชันต่อไปฟังก์ชัน E นะครับเป็นโหมด Eco ประหยัดน้ำมันโหมดนี้นะครับ เข้าโหมดนี้ก็สามารถใช้งานได้เลยนะครับ โหมด O เป็นโหมด การลื่นเท่าไหร่ครับ ลดแรง torque ของรถนะครับโหมดนี้ เข้าโหมด O ก็สามารถใช้งานได้เลยนะครับ แล้วก็จะกลับมาที่โหมด AI ต่อนะครับ โอเคเดี๋ยวเข้ามาดูโหมดปิดควันนะครับโหมด S อันนี้ควันเดิมๆของรถนะครับ ดูควันนะครับ พี่เดี๋ยวพี่รบกวนเหยียบ เบิ้ลให้ผมหน่อย อันนี้ผมเปิดควันไว้อยู่ เดี๋ยวมาดูโหมดปิดควันนะครับอันนี้ผม เทสไว้ที่ระดับอยู่ที่10 11 12ประมาณ13นะครับ13พี่จะลองเหยียบไปสุดเลยนะพี่ โอเคครับผม ปิดควันนะครับ เข้าด่านหายห่วงครับ รอบสูงนะครับแต่ผมลองเบิ้ลให้ดูนะครับ อันนี้หมดปิดควันอยู่นะครับ รอบฟาดอยู่ที่ 4,500 นะครับไม่มีควัน โอเคครับผม ราคา 1,890 บาทนะครับสนใจก็ inbox เข้ามาได้ ทางเพจเลยนะครับหรือว่าโทรมาได้นะครับ โอเคครับผม ขอบคุณที่ติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับขอบคุณครับ